ใส่ชื่อเล่นหลัง Facebook ทำยังไง มาดูกันเลยค่ะ ค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาสอนทุกคนใส่ชื่อเล่น Facebook นะคะ อันนี้คือมันเป็นภาษาของ Facebook เขาจะเรียกว่าชื่อเล่นเนาะ โอเค เราจะมาดูวิธีการใส่เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Facebook แล้วก็มาที่ขีดสามขีดค่ะ มุมบนขวามือ แตะเข้าไป จากนั้นกดไปคำว่าดูโปรไฟล์ของคุณ อ่ะ กดไปเลยค่ะ อ่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เลื่อนขึ้น กดมาที่ดูข้อมูลเกี่ยวกับคุณ กดมาที่ดูข้อมูลเกี่ยวกับคุณ เลื่อนขึ้นค่ะ เลื่อนเลย อ่ะ ทุกคนก็จะเห็นคำว่าชื่ออื่นๆนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยกดคำว่าเพิ่มชื่ออื่น หรือถ้าใครเคยตั้งแล้วก็กดมาที่ตัวนี้นะคะ ดินสอ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยตั้งก็กดคำว่าเพิ่มชื่อ ประเภทชื่อเล่นนะคะ ทุกคน คุณก็ใส่ไปเลยว่าคุณต้องการจะตั้งชื่อเล่นของคุณยังไง อ่ะ อย่างเช่น น้ำนะ แบบนี้ แล้วคุณต้องการจะให้ชื่อนี้มันแสดงบนโปรไฟล์ของคุณหรือไม่ เราก็กดไปเลยค่ะ แสดงไว้บนโปรไฟล์ อ่ะ มันก็จะเป็นตัวอย่างแบบนี้นะคะ อืม ก็จะมีชื่อเฟซของเรา แล้วก็มีชื่อเล่นที่เราพิมพ์ใส่เมื่อสักครู่ ถ้าโอเคทุกอย่างแล้วก็มากดบันทึกได้เลยค่ะ กดไปเลย ออกนะคะ มัน อ่ะ สำหรับน้ำนะคะ น้ำจะไม่บันทึกเพราะว่าน้ำไม่ตั้งชื่อตัวนี้ไว้แล้วนะคะ พอทุกคนกดว่าบันทึกชื่อที่เราตั้งเมื่อสักครู่ก็จะมาโผล่ต่อท้ายหลังกับชื่อ Facebook ของเรานะคะ โอเค และนี่ก็เป็นวิธีเพิ่มชื่อเล่นใน Facebook ของเราค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ